สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สวนหลานองศากะตาเหมือนครับ อันนี้มาเก็บผลผลิตของสวนของเรานะครับ กล้วยหอม น่าจะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ลูกใหญ่นะครับ เครือนี้ สุกคาต้นเลยครับ ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 9 หวีครับ แตกครับ สุกคาต้นครับ นี่คือต้นของเขาครับ ที่ตัดเมื่อกี้ครับ ต้นไม่สูงครับ อยู่ประมาณ 2 เมตร ไม่เกิน 2 เมตรครับ สวยงามมากครับ ต้นอวบใหญ่ต้นเตี้ยครับ นี่ไม่ได้แต่งหน่อไม่ได้แต่งอะไรนะครับ ปล่อยไว้ตามธรรมชาติเลยครับ ลูกยังใหญ่ขนาดนี้ครับ เดี๋ยวตัดแล้วเดี๋ยวจะแยกหน่อออกครับ แยกหน่อไปปลูก วันนี้ก็ มาฝากผลงานของสวนเรานะครับ ผลผลิต กล้วยหอมคาเวนดิช ไม่ได้ลงคลิปนานก็ยังไงก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ